ตอนนี้เราก็ถึงบ้านด่านลานหอยแล้วนะครับผม เลยปตทมาเมื่อกี้นะครับ นี่แล้วก็ อากาศครึ้มครับผม ก็สุโขทัยก็อีกประมาณสามสิบโล พิษณุโลกก็ประมาณแปดสิบกิโลครับ ตอนนี้เราก็ ไปครับผม จะยาวไปเรื่อยๆครับผมบ้านด่านลานหอยครับ ตอนนี้ก็มาถึงอีกแยกหนึ่งนะครับผมแยกศรีสำโรงนะครับ แยกบ้านสวนนะครับ อ่า ไอเลี้ยวซ้ายศรีสำโรงเลี้ยวขวาบ้านสวนนะครับ ชื่อแยกแยก ตาลเตี้ยนะครับผม แยกตาลเตี้ยครับ แยกนี้ครับที่ กองแขกไหมครับ มา ตีพิพาทนะครับผม กองแขกไหมนะครับแยกนี้จำได้แล้วห้าพันบาท เมื่อสมัยสิบกว่าปีที่แล้วครับ นี่ครับเราก็ตรงกันไปยาวๆครับ ฝนก็ตกพรำๆ เคครับ นี่ก็มาถึงอีกแยกหนึ่งครับผมอ่าเลี้ยวซ้ายคลองด่านนะครับ เลี้ยวขวาบ้านสวนนะครับ แยกไม่ไม่ไม่ไกลกันมากนะครับ ชื่อแยกมีไหมนะครับตรงนี้ ไม่เห็นมีชื่อแยกนะครับ อ่าตรงนี้ไม่เห็นชื่อแยกนะครับ เป็นอีกแยกหนึ่งครับ อันนี้ก็ถึงแยกบ้านกงไกรลาดแล้วนะครับ แยกกงไกรลาดนะครับ ไหวเหมือนกันนะครับเนี่ยแยกกงไกรลาดแล้วก็เดี๋ยวไปนู่นแล้วจะใกล้ถึงพิโลกแล้วครับ ตรงอย่างเดียวเลยครับ มาจาก ตากนะครับมาจากอำเภอเมืองจังหวัดตากตรงอย่างเดียวเลย ดูแล้วน่าจะตรงไปจนถึงนู่นนะครับ วังทองจนถึงขึ้นไปข้างบนอะอะไรอะนครไทยเหรอ นั่นแหละครับ ตรงตรงยาวๆครับ ตอนนี้ก็ได้เข้าเขตพิษณุโลกแล้วนะครับผม ของเมมครับ นี่ ทางไปบ้านนะครับที่รถบรรทุกเลี้ยวเข้าเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ย ผมก็จะเรียกเส้นคลองคลองเมมเส้นเขื่อนนะครับ นี่ ถ้ามาจาก กรุงเทพผมก็จะเข้าบ้านนี้นะครับเขื่อนนเรศวรนี่นะครับ ยาวๆครับผม พิษณุโลก ยี่สิบกิโลนะครับผม อันนี้ก็ถึงทางแยกนะครับผมเลี่ยงเมืองครับผมวังทองนะครับ เราก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ พอเลี้ยวซ้ายคราวนี้ก็ ตรงอย่างเดียวเลยครับตรงยาวไปจนนู่นเลยครับ จนไปถึง ไฟแดงอีกทีเลี้ยวซ้ายอะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่แหละ แต่ก็คือ จากนี้ไปก็ตรงอีกยาวครับอีกหลายโลเลยครับ น่าจะเป็นร้อยโลครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วครับผม อยู่พิษณุโลกครับ ป้ายบอกวังทองยี่สิบสี่กิโลนะครับ ครับก็ถึง โค้งทางแยกครับ ก็เหมือนตรงไปเรื่อยๆครับอ่าแยกนี้น่าจะชื่อแยกเดี๋ยวดูแยกไหมนะ แยก ซี พี นะครับ ชื่อแยก ซี พี นี่แล้วก็เราจะตรง ไปทาง วังทองนะครับผม ตรงยาวๆนะครับ เดี๋ยวจะไปเจอทางแยก ไปทางอำเภอตากฟ้านะครับแต่เรา ตรงขึ้นไปทางวังทองนะครับ แล้วก็จะถ่ายเป็น แยกๆไปนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงแยกที่จะนี่ไปตากฟ้ากับวังทองนะครับถ้าเลี้ยวขวานี่ไปเส้นตากฟ้านะครับ แต่ ผมตรงมาเส้นวังทองนะครับผม อ่าคราวนี้เราก็ตรงยาวๆไปเดี๋ยวจะไปเจอแยกอีกที รู้สึกว่าอ่าเป็นไฟแดงนะครับแต่ ถามพวกดูแล้วว่าทำถนนนะครับต้องไปยูเทิร์นกลับรถนะครับ แยกที่เราจะเลี้ยวอีกแยกหนึ่งนะครับผม บ้านแยงนะครับ นครไทยครับ ไป ลำไปเรื่อยๆครับหลังจากเติมน้ำมันอาบน้ำเสร็จนะครับผม สดชื่นขึ้นมาหน่อยครับ บรรยากาศสวยมากเลยครับภูเขาไม่รู้ในโทรศัพท์จะสวยไหมครับในกล้องจะสวยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่สวยอยู่นะครับเขาลูกนี้ ไปครับเดินทางต่อเรื่อยๆครับผม นี่ เห็นป้ายข้างหน้าพอดีครับ เลย รอบนี้เราจะไม่เลยนะครับ เพชรบูรณ์ขอนแก่นนะครับ นี่ เดี๋ยวจะไปเส้นไหนต่อติดตามกันต่อไปนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ถึง จังหวัดเมืองเลยแล้วนะครับผม นี่ ไฟเขียวพอดีครับ บรรยากาศเมืองเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าโรงเรียนเมืองเลยครับ ตอนนี้ก็ขับมายันฟ้าสางเลยนะครับผมสกลนครหนึ่งร้อยหกสิบสี่กิโลนะครับ เราขี่มาเส้น เลี่ยงเมืองอุดรธานีนะครับ นี่ก็ ไปกันเรื่อยๆนะครับ ขี่ยันฟ้าสางเลยนะครับผมสว่างแล้วครับ ก็ยังอีก ประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลครับ ถึง นครพนมนะครับผม อยู่ตอนนี้เราอยู่ในเส้นเลี่ยงเมือง สองหนึ่งหกนะครับ ขอนแก่นหนึ่งร้อยสิบห้ากิโล เนี่ยโอ้พระอาทิตย์สวยมากเลยครับ ใน ในกล้องสวยกับตาเปล่านะครับเพราะตาเปล่าแสบตาครับ ในกล้องเนี่ยโหสวยโอเคเลยครับโอเค เดี๋ยวแล้วก็ ยาวๆกันไปครับไปเรื่อยๆครับผม ตรงนี้จะเห็นแสงอาทิตย์ สวยสวย ตอนนี้แล้วก็จะมาถึงแยก ต้องเลี้ยวขวานะครับผมแต่ ทำถนนนะครับเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายไป น่าจะประมาณหนึ่งกิโลนะครับไปยูเทิร์นเนี่ย เราต้องออกซ้ายครับ นี่ น่าจะทำถนนใหม่ อ่าทำน่าจะทำแยกไฟแดงใหม่ ออกซ้ายไปกลับรถป้ายมีบอกนะครับไปขอนแก่นสกลนครนะครับ นี่เหรอ เอากลับตรงนี้เหรอ
พ้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตู้เราพ้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไปทางนู้น
อืม อืม
เราต้องมากลับขึ้นสะพาน นี่ก็เป็นทางเข้า ตัวเมือง อุดรนะครับ อุดรราชธานี ไอ้อุดรธานีไม่ใช่ราชธานี แมว มีพระด้วย อุดรธานีสี่กิโลนะครับ จริงอ่ะ ไม่เข้าตอนเสร็จครับแต่ถ้าเกิดไม่เข้าตอนนี้ก็เข้าอยู่เทิร์นไปครั้ง เชิญเชิญ ตลาดเมืองทองเจริญศรี พออยู่เทิร์นมาเสร็จแล้วก็จะตรงขึ้นไปนะครับผม ป้ายสกลนคร แล้วก็ไป หนองคายครับตามป้ายหนองคายครับ เพราะหนองคายถ้าตรงไป ห้าสิบเก้ากิโล หนองคายไปนี่ใกล้กว่า ป้ายสกลนครแล้วก็จะไป สกลนครแล้วก็นครพนม ตรงไปห้าสิบเก้ากิโลหนองคาย ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ เขต สกลนครนะครับผม อีก ประมาณสามสิบหกกิโลนะครับ ถึงนครพนมนะครับผม ท้องฟ้าสวยมากครับ ชิปปิ้งโทรมาแจ้งให้ข้ามเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็สิบโมงครับ นัดชิปปิ้งไว้ สิบเอ็ดโมงนิดๆนะครับ ว่าจะข้ามนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงก็ เอาเอกสารให้ชิปปิ้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ไป ตรวจเกษตรนะครับล็อกซีน นะเปิดตรวจอะไรเนี่ยครับเอ็กซเรย์ ปั๊มตมแล้วข้ามอะไรเป็นขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างเหมือนกันนะครับ ท้องฟ้าสวยครับท้องฟ้าสวย ยาวไปครับลำไปยาวๆครับ ตอนนี้เราก็มาถึง นครพนมแล้วนะครับผมแล้วก็แยกเลี้ยวซ้ายนะครับตามป้ายหนองคายนะครับ เราจะไป หน้าด่านนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำไอ้นี่ ไปครับ ยาวไปเดี๋ยวเราก็ไปถึงที่หน้าด่านเลยแล้วกันนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้ถึง สะพานนะครับมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่สามแล้วนะครับผมนครพนมคำม่วนนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ สามกิโลนะครับสะพาน แต่เราต้องไปเข้า คลังสินค้าก่อนนะครับเออตะกี้ก็ลืมเข้าซอยเมื่อกี้เข้าข้างหลังคลัง ซอยเมื่อกี้นะครับที่ว่ารถตำรวจจะออก เข้าหลังคลัง อ๋อทำทำถนนต้องแยกใหม่ ตอนนี้ก็ถึง ตอนสิบเอ็ดโมงครับห้าโมงเช้าครับ จะเลี้ยวซ้ายไปครับ นี่สะพานเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราข้ามสะพานไปครับ โอ้ทำ ทำเฉพาะตรงแยกใหม่นะครับ นี่แล้วก็มี สถานสถานีตรวจสอบน้ำหนักลูกข่าย นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับเนี่ยตรงเลยสถานีตรวจสอบลูกข่ายเนี่ยเลี้ยวซ้าย ก็ตาช่างนะครับ ท่าแขกสิบแปดกิโลคำม่วนสิบแปดกิโลนะครับ วินสองร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลนะครับ ไปเดี๋ยวไปถอย เข้า คลังสินค้าครับรอชิปปิ้งมาครับผม ตอนนี้เราก็ได้ออกจากคลังสินค้ามาเรียบร้อยนะครับ รับใบเอกสารนะครับ ใบเอ็กซเรย์นะครับผม เอ็กซเรย์เคลื่อนที่ครับ อันนี้ศูนย์ศูนย์เอ็กซเรย์ขาออกครับเอ้ยชั่งน้ำหนัก น้ำหนักขาออกครับ นู่นเดี๋ยวเรานู่นนะศูนย์เอ็กซเรย์ครับเคลื่อนที่ครับ ด่านพรมแดน นครพนมนะครับ นี่ แต่เราเลี้ยวขวาไปเอ็กซเรย์นะครับ ตอนนี้เราก็ ทำการเอ็กซเรย์นะครับ